สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR กับอาวุธ Burst ของเรนซังกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกเราก็มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ โดยที่เริ่มจากเกาะลูเฟเนียนะครับสำหรับใครที่มีอาวุธ BT ของเรนซังและทำเขียวนะครับ หรือว่ามี FR ทั้ง 2 อย่างเลยนะฮะ ผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเกราะฟ้าของเรนซังเนี่ยจะเพิ่ม HP damage ให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ damage สูงสุดก็ต้องทำเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีFR แต่ว่ามี BT เขียวเนี่ย ผมก็ยังแนะนำให้ทำเกราะฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นว่าใครที่มีแค่ FR แต่ว่าไม่มี BT เขียว อันนี้ผมก็แนะนำให้ใส่แค่เกราะลูเฟเนียธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของเรนซังเนี่ยจะเป็น damage เวทมนต์หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ สำหรับช่องใส่ sphere ของเรนซังจะเป็นช่อง A หมดเลยทั้ง 3 ลูกนะครับ สำหรับ สายแรกนะครับ ก็เป็นสายที่ เงื่อนไขในการงัดลอยนะครับ ลูกแรกแน่นอนครับว่าต้องเป็นลูกของตัวเองนะครับ แล้วก็ลูกที่ 2 ก็จะเป็นของเลเล่นะครับ ส่วนลูกที่3เนี่ยจะเป็นของน็อกติสนะครับที่มีการลอย เงื่อนไขการลอยนะครับ แต่ว่าน็อกติสเนี่ยจะเพิ่ม Attack 10% ส่วนของเลเล่เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าสามารถใส่ซ้ำได้นะครับ เพราะว่าไม่มีบอกว่าห้ามใส่ซ้ำนะครับ นี่นะฮะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากใส่แบบง่ายๆ ชิวๆก็แน่นอนครับป่าเซฟิลอสลุงหยางนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับว่าจะใช้ลูกของใครนะครับ ก็เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับสำหรับ sphere นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ AF นะครับสำหรับ AF ผมก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งตัว Boost เนี่ยมันจะได้ค่า Int Brave Max Brave Attack และค่าพลังป้องกัน 5% นะครับ 8 turn ต่อการงัดลอย 1 ครั้งนะครับ เรียกได้ว่ายังไง Boost เนี่ยแสดงผลตลอดทั้งเกมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าผมไม่มีให้ดูนะครับ ต่อมาเป็น FR level นะครับ ถ้าเกิดใครมี BT เขียวนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำเลเวล 30 ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี BT เขียวเนี่ย ผมก็คงอัพแนะนำให้อัพแค่เลเวล 10 ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียด skill เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff ทั้ง 2 อันก่อนนะครับ เริ่มจาก buff ของ skill 1นะครับ อันนี้นะครับสำหรับ buff จาก skill 1นะครับ จะเพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Max Brave นะครับ 30% อย่างที่2นะครับ เปิดใช้งานในการโจมตีกลางอากาศปิดท้ายนะครับ กล่าวคือปกติแล้วนะครับ ถ้าตัวละครตัวอื่น งัดลอยนะครับ ตัวที่งัดลอยจะเป็นตัวที่ 1 และเพื่อนอีก 2 คนจะทำ damage กลางอากาศตามมา 2 คนนะครับแต่ว่าเรนซังจะมีการโจมตีปิดท้ายเป็นคนที่ 4 อีก 1 ครั้งนะครับ สำหรับ buff C เนี่ยจะทำการโจมตีปิดท้ายกลางอากาศนะครับ โดยการตี Brave และตีเลือด 2 ครั้ง โดยที่การโจมตีกลางอากาศเนี่ยไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ อันนี้คือความสามารถของ buff จาก skill 1 ต่อมาเป็น buff I นะครับ ก็คือความสามารถของ buff จาก skill LD นะครับ ในส่วนที่ให้ตัวเองนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่ม HP Damage 20% สำหรับภาคพื้นดินนะครับ แล้วก็เพิ่ม 40% นะครับสำหรับการทำ damage กลางอากาศนะครับ ในส่วนของเพื่อนๆนะครับ จะเพิ่มค่า HP Damage ภาคพื้นดิน 10% นะครับ แล้วก็เพิ่ม 30% ที่กลางอากาศนะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน งัดลอยทุกการกระทำนะครับ พร้อมกับเปิดใช้งานการโจมตีปิดท้ายที่เป็นเวอร์ชันบวกนะครับ ซึ่งเวอร์ชันบวกเนี่ย จะทำการตี Brave และตีเลือด 3 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff จาก skill LD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill 1 กันเลยนะครับ สำหรับ skill 1นะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave ของตัวเองนะครับ การโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะได้รับ buff C นะครับจำนวน 8 turn นะครับ นี่นะฮะ เลนซังก็จะมาอยู่คนสุดท้ายนี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อน 2 ตัวกดยกเลิกการโจมตีเนี่ย เลนซังจะไม่โจมตีปิดท้ายแบบนี้นะครับ สำหรับ skill 2นะครับ จะทำการตี Brave 6 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากนั้นนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยจะมีความสามารถในการดึง turn เพื่อนขึ้นมา 1 turn นะครับ นี่นะฮะพอเรากดปุ๊บเราก็ต้องเลือกก่อนครับว่าเราจะให้ turn ใครขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็น turn ของแอริสนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกรีนัวนะฮะ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับสกิล EX นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการล้าง debuff ก่อนนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ จะทำการล้าง buff บอสบนหัวทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ต่อมาก็จะทำการโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave หมู่ 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก HP Damage ที่ทำได้ เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการดัน turn monster ทั้งหมดนะครับไปข้างหลังจำนวน 1 turn พร้อมกับได้รับ Special Buff นะครับจำนวน 6 turn นะครับ สกิล 65 นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Max Brave 20% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Overflow 10% และอย่างที่ 3 นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ อีก 20% นะครับ สำหรับสกิล LD นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ damage เนี่ยจะเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเรนซังเองจะได้รับ buff ไอนะครับจำนวน 9 turn นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยใช้สกิลฟรีนะครับ พร้อมกับทำการอัปเกรด command ตีเลือด 1 ครั้งนะครับ ให้เป็นเวอร์ชั่นของ สกิล LD นะครับ พอเรากดสกิล LD ไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเลือกดึง turn เพื่อนขึ้นมาเหมือนกับสกิล2นะครับ แต่ว่าสกิล LD เนี่ยจะทำการดึง turn ทั้ง 2 คนขึ้นมาเลย โดยที่ถ้าเราเลือกน้องแอริสนะครับ ทีฟาขออภัยไม่ใช่ทีฟานะฮะ น้องรีนัวจะต่อท้ายของแอริสทันทีนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับก็คือ command ตีเลือดเวอร์ชันหลังจากที่กดสกิล LD ไปแล้วนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชันนี้นะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave 3 hit แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับเป้าหมายหลักจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการดัน turn monster ทั้งหมดนะครับไปข้างหลังจำนวน1 turn พร้อมกับตัว command ตีเลือดเวอร์ชันนี้นะครับจะได้ turn ต่อทันทีนะครับเป็น instant turn นะครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้เด้ง Brave ให้ปาร์ตี้ก่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Special Buff จากสกิล E กันก่อนนะครับ สำหรับความสามารถของ Special Buff นะครับอย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack เพิ่มค่า Brave Damage และเพิ่มค่า Overflow นะครับ 20% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 30% และอย่างที่ 3 นะครับเพิ่มค่า HP Damage กลางอากาศนะครับอีก 20% นะครับสำหรับ Special Buff เนี่ยมีความสามารถให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูสกิล FR กันนะครับสำหรับสกิล FR เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 6 hit นะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้ง damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนก่อนโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับแล้วก็หลังจากที่เรากดสกิล FR ไปแล้วนะครับก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องเลือก turn เพื่อนขึ้นมานะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ FR Mode ของเรนซังกันนะครับ สำหรับ FR Mode ของเรนซังเนี่ยไม่มี Special Effect ใดๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเงื่อนไขเนี่ยมีทั้งหมด 3 เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่ 1 เมื่อเรางัดลอยนะครับจะได้ 20% นะครับสำหรับเงื่อนไขที่1เนี่ยทุกคนนะครับ เงื่อนไขที่2นะครับเมื่อโจมตีกลางอากาศนะครับจะได้ 20% ต่อ 1 คนนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ 3 เงื่อนไขสุดท้ายนะครับเมื่องัดลอยโดยเลนซังนะครับจะได้ HP โบนัส 10% นะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสของเรนซังนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็น turn ของน้องรีนัวนะครับเดี๋ยวผมให้น้องรีนัวโจมตีนะฮะ แล้วก็ให้น้องแอริสโจมตีต่อนะครับ แล้วก็สังเกตเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะก็จะได้ 63% นะครับ เพราะว่าโจมตี 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวละ 20% นะครับ ส่วนแอลิสนะก็มีเลนซังแค่คนเดียวนะครับ ก็จะไม่ถึง 60% นะครับ เห็นไหมครับว่าจะได้แค่ 40% นะครับ ต่อมาก็จะเป็น buff burst ของเรนซังนะครับสำหรับ buff burst ของเรนซังเนี่ยจะมีความสามารถให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ แล้วก็ความสามารถที่ได้อันแรกนะครับ เพิ่ม Brave Damage 50% อย่างที่2นะครับ เพิ่ม Brave Damage Limit 50% นะครับสำหรับอาวุธ burst ที่เจาะ 2 รูขึ้นไปนะครับ อย่างที่ 3 สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น 30% อย่างที่ 4 นะครับ เพิ่มค่า HP Damage ภาคพื้นดิน 30% และกลางอากาศ 50% อย่างที่ 5 นะครับ เพิ่มค่า HP Damage Limit ภาคพื้นดิน 30% และกลางอากาศ 50% นะครับสำหรับอาวุธ burst ที่เจาะ 2 รูขึ้นไป และความสามารถสุดท้ายนะครับ เปิดใช้งานการโจมตีปิดท้ายแบบใหม่นะครับ ก็คืออัปเกรดจากของเดิมมานะครับ ซึ่งการโจมตี ของ buff burst เนี่ย เรนซังจะทำการโจมตีกลางอากาศแบบไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ 7 ครั้งนะครับ แล้วก็แอนิเมชันก็จะต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันหลังจากที่ตัวเรนซังเนี่ยมี buff burst แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้เลยนะฮะ หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ แอนิเมชันเท่ขนาดนี้ไม่กดยังไงไหวนะครับ สำหรับเรนซังเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆเล่นทีฟาเวอร์ชันเวทนะครับ เพียงแต่ว่าเรนซังเนี่ยจะมีความสามารถด้านอื่น ที่ทำได้มากกว่าทีฟานะครับ ตัวละครบ้าอะไรนะฮะ ล้าง debuff ฝั่งเราก็ได้ ล้าง buff บอสก็ได้ ดัน turn ก็ยังได้อีก ไหนจะมีความสามารถในการดึง turn เพื่อนขึ้นมาอีกนะครับ ผมชอบมากเลยนะฮะแอนิเมชันตอนลอยมาแล้วก็ โจมตีแบบวิ่งวับวิ่งวับแบบนี้เนี่ย ไม่งั้นก็ไม่ยอมลงทุนกดหา 400 ตัวนะฮะสำหรับเรนซังนะครับ นี่ฮะท่านี้หล่อเท่มากครับผมชอบ บอกเลยว่าชอบจากใจเลยนะฮะ หล่อเท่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  แต่พอเรนซังนะครับมีอาวุธ BT นะครับมีท่านี้นะครับ กลายเป็นว่าใส่ชุดเดิมเนี่ยจะดูเข้ากว่าใส่ชุด costume นะฮะในความเห็นส่วนตัวผมนะ แต่ว่าผมซื้อชุดมาแล้วไงก็ต้องใส่ไงฮะ ไม่งั้นจะเสียตังค์ฟรี นี่นะครับก็คือ buff BT ท่าใหม่ของเรนซังนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Core Ability เรนซังกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มจากคอเงินก่อนนะครับสำหรับคอเงินเนี่ยไม่มี Special Effect นะครับ จะทำการโจมตีและ ดึง turn เพื่อนขึ้นมา 1 คนนะครับ ต่อมามาดูคอทองนะครับสำหรับความสามารถของคอทองนะครับมี Special Effect ให้กับตัวเองและเพื่อนนะครับ ในส่วนที่ให้กับตัวเองนะครับจะมีความสามารถอยู่ทั้งหมด2 turn ความสามารถแรกนะครับจะทำให้ตัวละครที่ใช้คอทองของเรนซังนะครับมีความสามารถในการงัดลอยตลอดเวลานะครับในส่วนของปาร์ตี้นะครับ จะเพิ่ม HP Damage กลางอากาศนะครับ 20% นะครับแล้วก็การกดสกิล LD ของเรนซังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็คือการดึง turn เพื่อนทั้งหมดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่า monster ทุกตัวจะมีสถานะงัดลอยทั้ง3ตัวเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลของคอทองของเรนซังนะครับ เดี๋ยวให้โฮปโจมตีนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย สกิล FR ของโฮปจะไม่งัดลอยนะครับแต่พอมี ความสามารถคอทองของเรนซังก็จะบังคับงัดลอยแบบนี้ทันทีนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเลนซังเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเลนซังเบื้องต้นนะครับ สิ่งสำคัญคือ buff จาก skill 1กับ skill LD ห้ามขาดนะครับ 2 อันนี้คือ buff สำคัญเลยนะครับ สำหรับตัว skill 1นะครับ ก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff 4นะครับ หรือต้องการปั๊มเกจ EX นะครับ ส่วน skill 2นะครับ ก็เอาไว้ดึง turn เพื่อนขึ้นมานะครับ1คนนะครับ เราจะดึง turn ใครก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไว้เล่นเกจ EX ก็ได้นะครับ สำหรับ skill EX นะครับ ถ้าเกิด ตัวระยะเวลาของ Special Buff เนี่ยมันยังไม่หมดนะครับ เราอาจจะเก็บไว้ก่อนได้นะครับ เอาไว้ใช้ ล้าง debuff ฝั่งเรา หรือว่าล้าง buff ฝั่งบอสนะครับ จังหวะบางทีเราต้องการจะล้าง buff บอสเนี่ย เราก็ต้องให้บอสได้ turn ก่อน แล้วเราค่อยกด skill EX เพื่อล้าง buff ไปนะครับ เนื่องจากว่าตัว skill EX เนี่ยมัน recharge ค่อนข้างช้านะครับทำให้ถ้าเกิดเราไม่วางแผนในการกด skill EX เนี่ยอาจจะไม่ทันจังหวะนั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หน้างานล้วนๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการดัน turn monster ทั้งหมดเนี่ย เราก็สามารถกด skill EX ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว EX เนี่ยก็สามารถดัน turn มอนทั้งหมดไปข้างหลังได้1 turn นะครับ ส่วน skill 65 นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำให้กดตอนที่เราต้องการ boost damage นะครับ เพราะว่า skill 65 ของเรนซังเนี่ยให้ความสามารถกับปาร์ตี้ทุกคนเลยนะครับ ส่วน skill LD นะครับก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ต่อระยะเวลา buff I นะครับ แล้วก็จังหวะที่จะดึง turn เพื่อนขึ้นมาทั้ง2คนเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะสร้างจังหวะให้ฝั่งเรานะครับ ส่วนมากก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะครับ ส่วน burst ใหญ่นะครับ ก่อนที่เราจะเปิด burst ใหญ่เนี่ย ให้เรา setting อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เลนซังของผมเนี่ย setting ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ เราก็เปิด burst เล็กได้เลยนะครับ พอเปิด burst เล็กปุ๊บ turn ต่อไปของเรนซังก็เปิด burst ใหญ่ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า buff burst ของเรนซังเนี่ยมีแค่6 turn นะครับ เราไม่สามารถ setting หลังจากที่เรากด burst เล็กไปแล้วได้นะครับ มันจะไม่ทันเวลานะฮะ พอเรา setting เสร็จแล้วนะครับ เปิด burst เล็กไปแล้วเราก็เปิด burst ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนการโจมตีใน burst เนี่ยเพื่อนๆก็ manage กันเองเลยนะครับ ว่าจะใช้การโจมตีแบบไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ต่อมาเรามาอยู่ในช่วงสอนใช้ FR ของเรนซังนะครับสำหรับการใช้ FR ของเรนซังเนี่ยถ้าใครไม่มีลูน่าลงทีมแล้วโยน turn ให้กับเรนซังก็ต้องมีคอทองของ ลูน่านะครับแล้วให้เรนซังใช้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัว FR ของเรนซังจะขัดจังหวะตัวเองจนมันไม่น่าใช้เองเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะต้องกด FR ก่อนนะครับแล้วค่อยกด BT เล็กและเป็น BT ใหญ่นะครับณตอนนี้ปัจจุบันนะครับตัวละครฝั่งเรายังไม่มี FR board ยังไงก็เสียแน่ๆนะครับ2 turn นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยมันมี FR board ตรงจุดนี้ก็จะโดนแก้ไขไปนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะต้องเสีย2 turn แน่ๆนะครับเพราะการดึงเพื่อนขึ้นมา เดี๋ยวรอดูตรงนี้นะครับในกรณีที่ monster มันอยู่ในสถานะลอยเนี่ย เรายังสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงจุดนี้ได้นะครับจากการโจมตีกลางอากาศเงื่อนไขที่2นะครับ เราก็จะได้ 60% นะครับ แต่นะครับถ้าเกิด monster ไม่ได้อยู่ในสถานะลอยแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราผมจะโจมตีพี่แสงนะครับ เห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยนะครับ พอถึง turn ของเรนซังปุ๊บเราก็ต้องกด skill burst เล็กก่อนนะครับแล้วค่อยไปกด skill burst ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับว่าการเปิด FR ของเรนซังมันทำให้เราเสียจังหวะนะฮะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในตอนที่เราจะเปิด burst ใหญ่เนี่ยมันก็น้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูไม่ค่อยน่า ไม่น่าเปิดเลยนะครับ นี่นะฮะเปิดมาก็เนี่ยแค่100 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับมันดูไม่คุ้มจริงๆนะครับสำหรับ การเปิด FR ของเรนซังนะครับ ต่อมาเรามาดูการเล่นเรนซังคู่กับ FR คนอื่นนะครับสำหรับการเล่น คู่กับ FR คนอื่นเนี่ยผมก็เอาตัวโฮปมานะครับเพราะว่าโฮปเนี่ยมา combo กับเรนซังง่ายสุดนะครับสำหรับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องให้เพื่อน2ตัวเนี่ย ทำการ setting ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องรีนัว setting ไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตาเรนซัง setting นะครับ อันดับแรกสำหรับผมนะครับ ผมก็จะกด 65 นะครับ เพราะ 65 มันได้ทั้งปาร์ตี้นะครับ Call Ability ถ้าเกิดเอาตัวไหนมาแก้ทางก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็กด burst เล็กแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั๊มเกจของโฮปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กด skill ของโฮปเลยนะครับ สำหรับการเปิด burst ใหญ่ของเรนซังเนี่ย ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้เปิดที่ 6 turn นะครับ ช่วง 4 turn แรกเนี่ยก็ให้ตัวที่เรา combo เนี่ยปั๊มเปอร์เซ็นต์ให้เยอะๆที่สุดนะครับ ในอนาคตเนี่ยจะมี FR board ทำให้เราสามารถกด skill FR ได้โดยที่ turn ไม่เสียนะครับ turn ของ FR นะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันยังเสีย turn อยู่นะครับ สำหรับการเปิดของเรนซังผมแนะนำให้ 6 turn นะครับ จะได้สูงสุดนะครับในการทำ damage เห็นไหมครับว่าเราเปิด FR ขอไปฮะ เราเปิด burst ใหญ่ของเรนซังที่ 565% เลยนะครับ มากกว่าตัวเรนซังเปิดเองอีกนะฮะ ถึงแม้ว่าใน FR โหมดของเรนซังเนี่ยจะได้ครั้งละ 100% นะครับ แต่ยังไงผมว่าเอาไป combo คู่กับคนอื่นเนี่ยยังไงก็เยอะกว่านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าพอเราเปิด ที่ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงมันก็เยอะนะครับ damage เนี่ย สำหรับการเล่น FR ของคนอื่นเอามา combo กับเรนซังเนี่ยก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย อาวุธ FR ที่เล่นกับเรนซังแล้วไม่ เล่นแบบง่ายๆนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยก็คือ1นะครับจะเป็นโฮปนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก่อนที่เรนซังจะเปิด burst ใหญ่เนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็ล่อมาที่500กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอีก1ตัวนะครับที่กำลังจะมานะครับที่เงื่อนไข FR เนี่ยง่ายแสนง่ายนะครับก็คือน้องรีลีเซตนะครับที่ผมคิดว่าก็น่าเอามา combo กับเรนซังเช่นกันนะครับ สำหรับเงื่อนไขของรีลีเซตก็ง่ายๆนะครับอันแรกเนี่ยโจมตีCritical Brave Damage เนี่ยก็ได้ 30% นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับ โจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับก็จะได้ 5% ต่อ1 debuff นะครับซึ่งแน่นอนครับว่า เราแปะ debuff ใส่ monster เนี่ยเต็ม 8 ช่องแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ 2 เนี่ยเราได้แน่ๆ 40% นะครับ บวกกับเงื่อนไขที่ 1 อีก 30% ก็เป็น 70% ทีนี้พอเราได้ 70% เนี่ย มันก็จะมีโบนัสอีกนิดหน่อยของตัวละครที่อัพ FR level 30 นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เห็นไหมครับว่าการ combo กับคนอื่นเนี่ย มันได้เยอะกว่าของตัวเองนะครับของเรนซังนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครคิดจะเปิด FR ของเรนซังเองก็คำนวณ turn จัดการ turn ให้ดีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีโฮปมีรีเซ็ตมีตัวละครที่แบบ combo FR แล้วมา combo กับตัว burst ใหญ่ของเรนซังง่ายๆ ก็ไปใช้ของตัวนั้นแทนนะครับสำหรับรีวิวเรนซังก็จะยาวนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัว FR ของเขาเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้นะครับ ผมเลยต้องอธิบายแบบละเอียดนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิว FR และ BT เรนซังก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ